สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ ในเพจในไลฟ์สดเพจบริษัทโตโยต้าภูเก็ตมอเตอร์
ใช่เพจโตโยต้าภูเก็ตมอเตอร์
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญถึงไม่รับเชิญก็น่าจะมาค่ะ
ค่ะ
ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็ให้สาระดีๆกับเรานะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมียังไงก็ต้องขอแจ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อบริษัท Toyota Phuket Motors ของเราก่อนนะคะ ก็เพื่อนๆค่ะสามารถติดต่อกับเราได้ในส่วนของเพจบริษัท Toyota Phuket Motors นะคะ แล้วก็สามารถ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอดของทางบริษัทเราได้
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางสุดท้ายค่ะ call center เสียงหวานๆของเรา
call center เสียงหวาน
ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
ๆค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ ค่ะวันนี้เรามีของมาแจกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นเลยไหนใครเข้ามาแล้วก็สามารถทักทายพูดคุยกับเราได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ได้ยินเสียงชัดกันหรือเปล่าคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ เปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเนี่ยตอนนี้เราก็เกาะติดสถานการณ์ใช่ไหมคะน้องป๊อป
ค่ะช่วงโควิดนี้
ใช่ ถึงยังไงเราก็ยังการ์ดเรายังไม่ตกเนาะ
ใช่ เราก็ยังมีเว้นระยะห่าง แล้วก็มีล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ใช่ค่ะ ก็ใครที่เพื่อนๆคนไหนที่เคยเข้ามาที่ Toyota Phuket Motors เราก็จะมีการส่วนของตรวจวัดไข้ตั้งแต่หน้า
ใช่มีตรวจวัดไข้
ลุงรปภ
รปภ แล้วก็เข้ามาก็จะมีเจลล้างมือ
ชัยของเราเลย เจล ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีเจลล้างมือบริการไว้ทุกจุดนะคะ แล้วก็เราสองคนก็ทิ้งระยะห่าง
ค่ะ ใช่
ไม่ได้รังเกียจกันนะ
เก้าอี้ที่ <laughs> ใช่
อันนี้ไม่ได้รังเกียจกัน
เก้าอี้ที่นั่งก็จะมีแบบเว้นระยะห่างให้
เราต้องทิ้ง ใช่ เราก็จะเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยเนาะในส่วนของเทรนด์ตอนนี้
ค่ะ ใช
แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆคนไหนอะค่ะที่ยังไม่ฉีดวัคซีนหรือยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนไปฉีดวัคซีนกันได้เนาะเพราะวันที่หนึ่งก่รกฎาคมนี้เราจะทำการเปิดจังหวัดแล้วใช่ค่ะ
่ ค่ะ ค่ะ ใช จะเปิดจังหวัดแล้วใช่ค่ะ ก็อยากให้แบบทุกคนช่วยรณรงค์แบบฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มอะค่ะเพราะว่าเดือนหน้าก็ใกล้จะเปิดจังหวัดกันแล้วเราก็อยากแบบให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้แบบต้อนรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็แดดแดดฝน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 แดดแดดอึมครึมใช่ไหมน้อ่งป๊อปมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะใช ช่วงนี้อากาศก็แบบแปรปรวนนิดนึงเดี๋ยวฟ้าฝนเดี๋ยวฝนตกบ้างเดี๋ยวแดดออกบ้างก็ช่วงนี้ได้ข่าวว่าจะมีพายุเข้านะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณหนึ่งถึงสองวันนะคะพี่เมย์แล้วก็มีคลื่นสูงถึงหนึ่งหนึ่งถึงสองเมตรด้วย
อ๋อ อ๋อที่ฝน ตกตกหยุดหยุดเนี่ยนะ
ใช่
อื
เราก็แบบอยากให้ทุกคนแบบขับรถระมัดระวังค่ะช่วงนี้ถนนลื่นด้วยฝนตกเกิดอุบัติเหตุบ่อยก็อยากให้ทุกคนแบบขับรถระมัดระวัง
ม พอดีเลยน้องป๊อปวันนี้พี่ก็มีทริคในส่วนของการดูแลรถในช่วงที่ฝนตกหนักแบบนี้เราก็จะมีทริคเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกข้อนะคะหกข้อในส่วนของการดูแลรถในช่วงที่หน้าฝนเราก็สามารถดูเองที่บ้านด้วยก็ได้เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะผู้หญิงอย่างเราเราก็ดูได้นะคะพี่เมย์แบบง่ายมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะข้อแรกคืออะไรนะข้อแรกคืออะไร
ข้อแรกก็คือยางปัดน้ำฝนเลยค่ะแบบทั่วไป basic basic เลยก็คือผู้หญิงอย่างเราก็คือแบบเดินไปดูที่หน้ารถได้เลยค่ะว่าเออยางปัดเราเสื่อมสภาพไหมถ้าเราเห็นว่ามันแบบมันเริ่มเสื่อมหรือแบบพอเราปัดน้ำฝนแล้วมันไม่ค่อยดีอะค่ะมันฝืดใช่ไม่สะอาด
ใช่ ใช่ ปัดไม่สะอาดใช่มันจะทำให้วิสัยทัศน์ในส่วนของ
การมองเห็นมันเปลี่ยนไปลงใช
ใช่มันลดลงเหมือนเวลาฝน่ตกหนักๆใช่ไหมคะถ้าเกิดในส่วนของยางปัดน้ำฝนปัดไม่สะอาดเนี่ยทำให้วิสัยทัศน์ในการดูอะ
ค่ะ ใช่ ถ้าเราขับรถเราก็จะแย่ลงค่ะ
แย่ลงไปเลยนะ ใช่ค่ะ
ก็อยากให้เข้ามาเช็คที่ศูนย์เราก็ได้ค่ะหรือโทรเข้ามาที่ call center ได้เลยค่ะเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายอยู่นะคะส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำยาฉีดกระจกนะคะอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะพี่เมย์เราแค่เปิดฝากระโปรงเราก็ตรวจดูระดับ
เปิดกระโปรง
เปิดฝากระโปรง
เปิดฝากระโปรงโอเคโอเคพี่เข้าใจผิดเอง
<laughs> เราก็เปิดดูแล้วเราก็ ดูที่ตรงน้ำยาฉีดกระจกอะค่ะว่าระดับน้ำยาลดลงไปมากเท่าไหร่อะค่ะถ้าลดลงไปมากเราก็เติมได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วก็ในส่วนลำดับที่สามก็คือในส่วนของระบบเบรกนะคะในหน้าฝนอย่างเนี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าขับแล้วรู้สึกว่าเบรกมันไม่โอเคเช่นมีเสียงดังนิดหน่อยหรือใช่หรือว่าดูเบรกลื่นๆ
ค่ะ ค่ะ เสียงดังเอี๊ยดใช่ไหมคะ ค่ะ
หรือไม่มั่นใจยังไงอะค่ะก็สามารถนำรถเข้ามาที่ศูนย์เราได้นะคะแล้วก็ในส่วนของสภาพลมยางขับขับไปรถมีอาการสายเล็กๆน้อยๆอ่าเนาะขับไปมีอาการสายสั่นๆอย่างเงี้ยก็สามารถแวะเติมลมยางได้ด้วยนะคะแล้วก็ในส่วน
ค่ะ ค่ะ อืม มาเติมได้เลย ค่ะ อืมเอ่อของเรามีเติมลมไนโตรเจนไหมคะ
มีค่ะเรามีบริการให้ทุกอย่างนะคะแล้วก็ในส่วนของต่อไปก็คือสัญญาณไฟไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายหรือไฟตัดหมอกหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ติดก็อย่านิ่งนอนใจนะคะให้นำรถเข้ามาเช็คใช่เราก็สามารถดูได้เราสามารถเปิดไฟแสงสว่าง
มีนะคะ อืม ค่ะ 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 เข้ามาที่ศูนย์บริการได้เลย ใช
ในส่วนข่องรอบตัวรถได้นะคะแล้วก็
ค่ะ
อันดับสุดท้ายทริคในส่วนของการขับรถหรือว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ อืม
เราจะขับรถด้วยความใจร้อนไม่ได้ขับไปเรื่อยๆค่ะขับเรื่อยๆยังไงก็ถึง
ขับรถเร็วไม่ได้ใช่ ค่ะไม่ต้องรีบรถติดเราก็เปิดฟังเพลงเนาะคะ
ใช่
ชิลๆไม่ต้องรีบใช่ไหมไม่ต้องรีบถึงบ้าน <laughs> ค่ะ
ใช่ ไม่ต้องรีบถึงบ้านก็ได้ค่ะเพราะว่าถึงช้าถึงเร็วยังไงมันก็ถึงอยู่ดี่
ใช
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ไม่ไม่พอนะคะที่เราจะนำทริคในส่วนของอ่า ดูแลรถ
ค่ะ
ในส่วนของในดูแลรถตอนฝนตกหรือในช่วงหน้าฝนตอนเนี้ยเราก็ยังมีแคมเปญว้าว
ค่ะ ว้าว
ใช่ในส่วนของหน้าฝนมาด้วยนะคะ
ค่ะ แคมเปญเราก็จะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ นัดหมายตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ มีส่วนลดค่าอะไหล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกวันเลย สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เมย์กับ
ใช่
call center เราเสียงหวานๆเสียงเพราะมาก ก็คือเบอร์
ที่เบอร์อะไรนะ
ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
อ๋อโทรมาแค่นัดหมายเองยกหูมากริ้งเดียวรับไปเลยส่วนลดค่าอะไหล่ที่
ใช
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
่
เนาะแล้วก็ช่วงนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เมย์แจ้งไปอะค่ะก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระดับน้ำยาฉีดกระจก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยางปัดน้ำฝน
ยางปัดน้ำฝน
เช็คสภาพลมยาง
อ่าแล้วก็เบรก
แล้วก็ในส่วนของเบรกในส่วนของไฟสัญญาณไฟใช่ไฟแสงสองแสง
ค่ะ ไฟส่องส่องสว่าง ค่ะ
ใช่เราก็มีบริการตรวจเช็คฟรี ยี่สิบสี่ รายการเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มั่นใจเนาะไม่สามารถที่
โอ้เยอะเลย ค่ะ
อืมไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่หรือว่ากำลังลังเลเพียงแค่ขับรถเข้ามาค่ะหรือว่าโทรมานัดหมายก็ได้
ค่ะ หรือไม่ก็โทรมาได้เลยค่ะ
ใช่แจ้งว่าต้องการทำการตรวจเช็คฟรี ยี่สิบสี่ รายการกับเราเราก็จะตรวจเช็คให้นะคะ
ค่ะ
เกิดมีอะไรขึ้นมาเราก็จะแจ้งเลย
ค่ะ ในส่วนนี้เรามียางขายด้วยใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่แล้วก็มีส่วนลดในส่วนของยางสูงสุดถึง
ค่ะ ค่ะ
สองพัน บาทเลยนะคะก็ต้อนนี้เปลี่ยนยางอ่ะยังไงก็คุ้ม
โอ ค่ะ คุ้มจริงๆที่เรา
เออเปลี่ยนตอนนี้ยังไงก็คุ้มค่ะ
ค่ะ
จ้ะแล้วก็ในส่วนของอะไรที่เกี่ยวกับฤดูฝนตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางปัด
ยางปัดน้ำฝน
ใช่เรามีส่วนลดให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะใช่ถ้ายางปัดเสื่อมสภาพเอาเข้ามาเปลี่ยนตอนนี้ลดไปเลยจากราคาเดิมก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ลดเยอะมากเลยนะคะพี่เมย์ เหมือนเราแจกให้กับลูกค้าเลย
อืมใช่ค่ะใช่แล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
มันเยอะไงเราก็เลยขอเปิดโพยนิดนึงนะคะแคมเปญเยอะมาก
<laughs> จะ แอบแอบเจ็ดโพยนิดนึง
ใช่แล้วก็ในส่วนของค่าอะไหล่ที่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมก็คือในส่วนของพวก
ค่ะ
มีในส่วนของตัวโช้คและตัวผ้าเบรกด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ ใช่เปลี่ยนเป็นคู่ก็คือเป็นเบรกผ้าเบรกแล้วก็เป็นตัวโช้คอัพนะคะเราก็มีส่วนลดให้
ในส่วนนี้ก็มีพวก ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะแล้ว
เพราะยังไงเราก็เปลี่ยนเป็นคู่อยู่แล้วเนาะ
กลุ่มพวกเอ่อปรับเครื่องปรับอากาศนะคะพี่เมย์พวกแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีส่วนลดให้อยู่ที่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็พวกไส้กรองแอร์ต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดยังไงสามารถโทรเข้ามาที่ call center ได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่เมย์
อ่ามี คุณกูนี่เกมแจ้งว่าก็คือถามว่าหน้า
ค่ะ
เอ สี่ นั้นไม่นิดใช่ค่ะแคมเปญเราเยอะมาก
<laughs> ใช่เยอะหนึ่ง
เรามีทั้งหมดสามสี่ห้าเอสี่พูดไม่หมดค่ะ
หนึ่งหน้ากระดาษเอ สี่ คือหลายแผ่นมากค่ะ
พูดไม่หมดนะคะคุณกูนี่เกมพูดไม่หมด
<laughs>
ว่างใช่ไหมคะวันนี้มี เอฟ ซี เรามาด้วยเนาะน้องป๊อป
ใช่เอฟซี เรา
ใช่ค่ะ
เกาะติดทุกสถานการณ์เลย
ใช่
ค่ะ
มีเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าต้องการสอบถามก็สามารถ
ทักมาที่เพจได้เลยนะคะ
ทักมาได้นะคะ
เพจ Toyota Phuket Motor หรือโทรมาที่
ใช่ส่วน
call center ได้เลย
จะ ส่วนคุณสมพงษ์อันนี้ขอเบอร์เซลล์เนาะเดี๋ยวยังไงเราให้เจ้าหน้าที่ inbox ไปหานะคะ
ค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ค่ะ
ค่ะคุณปัญญาสวัสดีค่ะ
ค่
ค่ะภาพเสียงชัดนะคะเป็นคุณไตรรัตน์เนาะ
ค่ะ
ค่ะคุณนัทอ๋อติดตามค่ะติดตามค่ะติดตามกันทุกอาทิตย์เลยนะคะ
อ๋อคุณไตรรัตน์แจ้งว่าวันนี้ฉีดวัคซีนแล้วนะคะที่สะพานหินตอนช่วงเวลาบ่ายสองโมงก็ประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะไม่นาน
ใช่ก็ไม่นานใช้ระยะเวลาไม่นานในการ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ลงทะเบียนเนาะ
ใช่ลงทะเบียนแล้วเราก็ดูวันที่เขานัดคิวให้แล้วเราก็เผื่อเวลาสักนิดนึงไปต่อคิวแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ไม่นานเนาะสี่สิบห้านาทีแป๊บเดียวก็ได้ฉีดแล้ว
ใช่ แต่ก็อยากให้เตรียมเอกสารไปนิดนึงค่ะพี่เมย์คือเรากรอกข้อมูลให้ครบแล้วเราก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยเขาก็จะเตรียมเป็นขั้นตอนให้ก็เสร็จค่ะไม่ยุ่งยาก
ค่ะ อ่า อื ม ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำ
อ่าที่สำคัญดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆใช่
ใช่เตรียมตัวก่อนไปฉีด ใช่
<laughs> ค่ะ ก็เนาะอย่าลืมโปรโมชั่นที่เราแจ้งไปใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ เรามาร่วมเล่นเกมดีกว่าไหมคะพี่เมย์
ได้ค่ะวันนี้เราก็มีเหมือนเดิมตอนนี้เรากำลัง
เรามี ข้าวมาแจกนะคะ
ใช่เป็นข้าวราชมงคลที่เมื่อสอ่งอาทิตย์ที่แล้วที่เราได้แจ้ง
ใช ค่ะ
ไปว่ามันมีความสำคัญกับโตโยต้ายังไงวันนี้เราก็มีทั้งเป็นข้าวกล้องหอมมะลิแล้วก็เป็นข้าวหอมมะลิ
ไป อืม ค่ะ
เนาะ ค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมสนุกนะคะมาตอบคำถามกัน
ใช่เข้ามากันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่ตอบคำถามเดี๋ยวเราต้องแจ้งก่อนเนาะ
ค่ะ
ให้สงวนสิทธิ์เราขอสงวนสิทธิ์ในส่วนของคนที่อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตนะก็คือสามารถเข้ามารับ
ค่ะ
ในส่วนของเอ่อของรางวัลนะคะได้ด้วยตัวเองนะคะ
ของรางวัลค่ะที่โตโยต้าได้เลยแจ้งกับ่เจ้าหน้าที่ด้านหน้าก็ได้เลยค่ะ
ใช ใช่สามารถแจ้งกับรปภได้เลยสามารถเข้ามารับได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ค่ะ จนถึงวันเสาร์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แปด ใช่ค่ะมาห้าโมงหนึ่งนาทีก็คือเราไม่ให้นะเราต้องมาภายในห้าภายในแปดโมงถึงห้าโมงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณ คุณมนทิรัตน์เดี๋ยวรบกวนแชร์ให้ด้วยนะคะคุณมนทิรัตน์ที่
<laughs>
จะเข้ามาตอบคำถามที่ส่งหัวใจมาให้เราอะค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็รบกวนกดแชร์ให้เราด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตอบถูกอะค่ะจะไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลนะคะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะร่วมตอบ่คำถาม
ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
เข้าคำถามกันเลยเนาะ
ค่ะ
เข้าคำถามกันเลยดีกว่าเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เมย์แจ้งไปว่าตอนนี้เรามีการตรวจเช็คให้ฟรี
ค่ะ
กี่รายการ
อืมอู้ง่ายมากเลยอ่ะ
เอ่อเมื่อกี้ที่แจ้งไปว่าเรามีการตรวจเช็คให้ฟรีอ่ะมีกี่รายการ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นคอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
อืมขอเป็นคอมเมนต์ที่ยี่สิบสี่เลขสวย
อืมเลขสวยเลยเลขสี่
คำถามนะคะวันนี้แจกเป็นข้าวราชมงคลขอเป็นข้าวกล้องหอมมะลิก่อนละกันนะคะเป็น
ข้าวราชมงคล ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ
แจกของมีประโยชน์ก่อนแจกของมีประโยชน์ก่อนนะคะ
นี่ใช่แต่ของมีประโยชน์
ถามว่า ขอเป็นคอมเมนต์ที่ยี่สิบสี่นะคะคอมเมนต์ที่ยี่สิบสี่ถามว่า เมื่อกี้เมื่อกี้เราบอกว่ามีการตรวจเช็คให้ตึ๊ดตึ๊ดกี่รายการ
ใช่ กี่รายการคือก็ง่ายอยู่นะมันมันมีอยู่ในคำตอบแล้ว <laughs> ใช
อืม ขอคอมเมนต์ที่ยี่สิบสี่นะคะขอคอมเมนต์ที่ยี่สิบสี่
่ค่ะตอบเข้ามาได้เลยนะคะร่วมตอบคำถามได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ไหนแอดมินนับไหวไหมคะคอมเมนต์ที่ยี่สิบสี่แอดมินนับไหวแชะ
<laughs>
เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดนึง
เริ่ม ค่ะโอ้ยมีคนตอบถูกแล้วนะคะพี่เมย์แต่เราอยากได้ลำดับที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ช่วยดันคอมเมนต์กันหน่อยนิดนึง
ให้ขึ้นผู้แชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆขึ้นผู้แชร์ด้วยนะคะ อ่าขอเป็น
คอมเมนต์ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ขอเป็นคอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เราแจกข้าวราชมงคลเป็นข้าวกล้องหอมมะลินะคะ
ยี่สิบสี่
เพื่อนๆ
ค่ะ
คอมเป็นคอมเมนต์ที่ ยี่สิบสี่ นะ
ถึงหรือยังยี่สิบสี่
เราทำการตรวจเช็คฟรีให้กี่รายการ เราขอคอมเมนต์ที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ค่ะ เราไม่ได้บอกอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ได้บอกเลย
ไม่ได้บอก
<laughs> ไม่มีใบอะไรเลย
ใช่ ก็เนี่ยระหว่างที่รอแอดมินนับคอมเมนต์ที่
<laughs> ค่ะ
ยี่สิบสี่ ของเราบรรยากาศช่วงนี้ก็ร้อนๆ
ก็ใช่เริ่มจะมืดฝนอีกแล้วค่ะพี่เมย์เริ่มจะตกแล้วนะคะ
ร้อนอบอ้าวเนาะอืม เขาจะตกเป็นเวลานะ เขาจะตกตอน
ใช่ตอนแปดโมงแล้วก็ก่อนทำงานกลับบ้าน
แปดโมงก่อนมาทำงานกับ ห้าโมงปุ๊บฝนตกเลย
ใครที่แบบจะซักผ้าอะไรก็ดูสภาพอากาศนิดนึงช่วงนี้
ใช่ค่ะ คุณสิริยากรคะ รบกวนให้ขึ้นผู้แชร์ด้วยนะคะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
รบกวนขึ้นผู้แชร์ด้วยค่ะ
ได้ใครคะ
ได้หรือยังเอ่ย แอดมินเรา
รู้สึกว่าจะได้แล้วนะคะพี่เมย์
ใช่รู้สึกว่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าได้แล้วยังไงปักหมุดปักหมุดให้ด้วยนะ
เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดดีกว่า ค่ะ
อ่า ได้คุณรัตพร สุขสมเลิศ
ว้าวเข้า
เราขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เอเข้ามารับที่ Toyota Phuket Motors ได้เลยนะคะ
ใช่สามารถเข้ามารับที่บริษัท Toyota Phuket Motors ได้นะคะ
ค่ะ
เป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ถึงวันเสาร์
แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นใช่ค่ะ
ถ้ามา เจ็ดโมงห้าสิบเก้า ก็ไม่ได้นะ กลับมาห้าโมงหนึ่งนาทีก็ไม่ได้นะ
ค่ะ <laughs> ค่ะเรา
มันผิดเงื่อนไข
เราฟิกเวลา
เราผิดเวลาเรามันผิดเงื่อนไขนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเค งั้นไปคำถามต่อไปเลย
ค่ะ
เราคำเอาคำถามว่าอะไรดี นี่คำถามคิดสดๆเลยนะเพื่อนๆเออ
คำถาม คือแบบคือถึงก็คิดเลย
มาถึงก็คิดเลย อื
<laughs> เอาอะไรดี
ม ถามคำถามอะไรดี
ส่วนลดดีไหมคะพี่เมย์ว่าเรามีส่วนลด อันไหน
ลูกค้านัดหมายเช็คระยะ
ค่ะ
ลูกค้านัดหมายเช็คระยะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เรามีส่วนลดค่าอะไรให้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะเรามีส่วนลดค่าอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะแจกเป็นข้าวหอมมะลิ
ข้าวอันนี้เราแจกไปแล้วเนาะ เราไม่แจก่ซ้ำ
ใช เราไม่แจกซ้ำอันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ
ใช่ อีกหนึ่งรางวัลเราแจกเป็นข้าวหอมมะลินะคะ
ค่ะ เอาเป็นคอมเมนต์ที่เท่าไหร่ดีคะ
เอาเป็นคอมเมนต์ที่เท่าไหร่ดี เมื่อกี้ก็เลข
อืมเมื่อกี้ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหม
เอาสิบสองก็ได้เอาสิบสอง
สิบสองอุ้ยสิบสองนิดเดียวเอง
เอา
แอดมินจะ
แอดมินแอดมินอยากนับเลขเยอะๆเหรอ
ดูไหวไหม <laughs> แอดมินอยากนับเลขเยอะๆอ๋อสงสารแอดมิน
อ่ะเป็นเราสงสารแอดมินนะ โอเค เป็นคอมเมนต์ที่ สิบสอง นะคะ ลูกค้านัดหมายเช็คระยะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
ค่ะถึงวันเสาร์มีส่วนลดให้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ มีส่วนลดค่าไหลให้กี่เปอร์เซ็นต์ ขอเป็นคอมเมนต์ที่
ค่ะ
สิบสอง ค่ะ
มีคนตอบถูกมาหลายคนแล้วนะคะ
ใช่ คนที่ตอบถูกต้องขึ้นผู้แชร์ให้ด้วยนะคะ ต้องขึ้นผู้แชร์ให้ด้วยนะ ถ้าไม่ขึ้นผู้แชร์เราขอสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่ถูก
ค่ะ ใช่
ได้ถูกต้องตามเงื่อนไขใช่เรา
คือทำตามกติกาค่ะ
แล้วก็คนที่ตอบถูกต้องมีคนที่เป็นพื้นที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้หรือยังเอ่ยแอดมินได้แล้วเหรอ โหตอบกันเร็วมาก คนดูล้านแปด
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะวันนี้
คนดูล้านแปดเลยนะเนี่ย ได้คุณ พวงวลัยพรวงศ์ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้แอดมินปักหมุดแล้วเนาะ
ค่ะมารับได้ที่ Toyota Phuket Motors ได้เลยนะคะ
ใช่ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะเป็นข้าวราชพลราชมงคล
เป็นข้าวราชมงคลข้าวหอมมะลิ นะคะ ค่ะนะ เดี๋ยวเข้ามารับได้นะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ใช่ของรางวัลก็แจกไปหมดและก็เพื่อนๆก็อ่ย่าลืมนะโปรโมชั่นของศูนย์เรานะคะ
ใช ค่ะ
เปลี่ยนยางสี่เส้นรับส่วนลดสูงสุด สองพัน บาทเลยนะคะ
ค่ะ
จ้าแล้วก็ในส่วนของนัดหมายเช็คระยะเมื่อสักครู่ที่พูดไปก็คือนัดหมายเช็คระยะวันจันทร์ถึงวันเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นรับไปเลยส่วนลดค่าอะไหล่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ส่วนลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ในส่วนของเบรกแล้วก็โช้ครับไปเลยส่วนลด
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ในส่วนของ แคมเปญเยอะมากเช็คฟรี ยี่สิบสี่รายการ
<laughs> เช็คฟรีสี่รายการ
ใช่สามารถนัดหมายได้ทุกวัน
จนถึงสิ้นเดือนนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ
อืม
เรามีฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ
ว้าว ค่ะ
ที่สำคัญทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย แต่ว่ามีเงื่อนไขแค่นิดเดียวก็คือโทรเข้ามา
ค่ะ โทรเข้ามา
นัดหมายกับ call center เสียงหวานๆของเราค่ะ ศูนย์ เจ็ดหก
ค่ะ
สาม หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
ค่ะ
ค่ะแจกของรางวัลไม่มีอะไรจะแจกแล้ว งั้นพวกเราก็ไปกันก่อนเนาะ
<laughs> หมดแล้ว ใช่ค่ะขอตัว
ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้พวกเราขอลาแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ